สวัสดีท่านผู้ปกครองและก็ลูกๆชั้นม.1 ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้คุณครูกฤษฎา ไพรเถื่อนก็มาพบกับนักเรียนชั้นม.1 ในรายวิชากระบี่นะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่ 4 ที่เราจะได้ทำในช่วงของการเรียนออนไลน์นะครับก่อนอื่นคุณครูก็จะทบทวนกิจกรรมทั้ง 3 กิจกรรมที่ลูกๆชั้นม.1 ได้ทำไปแล้ว กิจกรรมที่1นะครับก็คือการประถมนิเทศโดยการสร้างรายกลุ่มของนักเรียนชั้นม.1 แต่ละห้อง กิจกรรมที่ 2 ก็คือให้นักเรียนได้รู้จักการออกกำลังกายเบื้องต้นก็คือให้ลูกๆทุกคนได้เข้าลงทะเบียน กิจกรรมก้าวท้าใจซีซั่น3และก็เข้าไปในกลุ่มตามลิงก์ที่คุณครูส่งไปให้ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ลูกๆทุกคนได้ เชิญผู้ปกครองหรือคนรู้จักอีก 4 ท่านนะครับซึ่งตอนนี้ลูกๆที่น่ารักหลายๆคนก็ได้ทำสำเร็จลุล่วงไปแล้วนะครับส่วนกิจกรรมที่ 3 ก็จะเป็นกิจกรรมแลกเปลี่ยนนะครับคุณครูจะสร้างรายกลุ่มระหว่างคุณครูและก็ผู้ปกครองนะครับตอนนี้ก็จะครบถ้วนเกือบ 100% แล้วและวันนี้นะครับกิจกรรมที่ 4 กิจกรรมที่สำคัญก็คือเราจะให้ลูกๆได้รู้จักการออกกำลังกายในเบื้องต้นนะครับก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายกันนะครับทบทวนขั้นตอนในการออกกำลังกายก่อน 1. ลูกๆทุกคนจะต้องมีการ warm up 2. นะครับจะเป็นการออกกำลังกายตามกิจกรรมต่างๆและ 3 เรียกว่าการ cool down นะครับหลังจากนี้นะครับคุณครูก็จะไปออกกำลังกายแต่เมื่อสักครู่นี้คุณครูก็ทำการ warm up เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้คุณครูก็จะทำการออกกำลังกายโดยการใช้ลู่วิ่งไฟฟ้านะครับจะใช้ระยะเวลาประมาณ 30 นาทีนะครับมาดูตัวอย่างการออกกำลังกายของคุณครูวันนี้ ครับมาดู รูปแบบการออกกำลังกายของคุณครูนะครับจะใช้ลู่วิ่งไฟฟ้านะครับคุณครูจะเริ่มนะครับขั้นแรกคุณครูก็จะตั้ง เวลานะครับ จะใช้ระยะเวลาในการวิ่งประมาณ 30 นาที จะใช้ความเร็วที่ในระดับ 15 นะครับก็ถือว่าเป็นความเร็วสูงสุดนะครับตอนนี้ คุณครูก็ออกกำลังกายนะครับ ครับเมื่อสักครู่นี้คุณครูก็ทำการวิ่งนะครับที่ลู่วิ่งไฟฟ้า 30 นาทีก็รู้สึกเหนื่อยนิดหน่อยนะครับหลังการออกกำลังกาย 30 นาทีนะครับขั้นตอนสุดท้ายคุณครูก็จะใช้การคูลดาวน์นะครับเมื่อคุณครูคูลดาวน์เสร็จแล้วนะครับคุณครูก็จะพักนะครับประมาณสัก 15 นาทีแล้วก็จะไปอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดนะครับเดี๋ยวมาพบกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะครับลูกบ๊ายบายครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับในกิจกรรมที่ 4 นะครับ ก่อนอื่นสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของขั้นตอนในการออกกำลังกาย การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่สำคัญแต่จะต้องทำให้ถูกขั้นตอน โดย 1. จะต้องมีการ warm up 2. นะครับการเอ็กซ์ไซส์หรือการออกกำลังกายตามรูปแบบต่างๆ และสุดท้ายก็คือการ cool down นะครับ ซึ่งจะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากของการออกกำลังกายนะครับ และในวันนี้สิ่งที่คุณครูจะให้พวกเราได้ทำกันก็คือจะให้พวกเราได้ออกกำลังกายอยู่ที่บ้านนะครับ ตามความเหมาะสมของแต่ละคน ใครสามารถวิ่งที่บ้าน ใครสามารถ ทำการแอโรบิกหรือกิจกรรมต่างๆ ตามความเหมาะสมได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเมื่อออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ทำการถ่ายรูปนะครับ เอาแค่รูปพอ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูในไลน์กลุ่มตามแต่ละห้องที่คุณครูได้สร้างไว้แล้วนะครับ ก็หวังว่าพวกเราจะมีความสุขกับการออกกำลังกายและที่สำคัญดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย